ชาแนล นะคะ วันนี้มาเก็บมะเขือเครือที่ต่างจังหวัด อันนี้พ่อเขาปลูกไว้อะค่ะ ก็มีหลายต้นแต่ว่า บางต้นก็ยังไม่แบบมีลูกแต่ว่ายังอ่อนอยู่ยังไม่แก่ นี่ก็จะเลือกลูกแดงๆนะคะ เอาไปทำน้ำพริก ลูกใหญ่นะ เลือกแต่ลูกที่มัน แดงๆนะคะ จะมีลูกเขียวๆแต่มันยังไม่นั่น นี่เขาจะใช้น้ำเนี่ยค่ะ น้ำ เป็นแบบเป็นบ่อเขาขุดไว้ ก็จะเลือกมะเขือ ที่มันแดงๆกินได้ ชอบมากเอาไปใส่พริกป่น พริกป่นน้ำปลา ผงชูรสใส่เข้าไปอร่อย จิ้มกับหน่อไม้ ต้มอร่อยค่ะ ชอบมาก เลือกแต่ลูกที่มันนั่นนะคะ ลูกใหญ่ ถ้าเรามาประมาณเดือนหน้าน่าจะ สุกหมดทั้งต้น อันนี้เรามาก่อน แล้วก็เนี่ยลูกนี้มันก็แก่แล้วเนาะ เราก็เลือกลูกที่มันแก่ๆ ก็จะแอบแดงอย่างนี้พ่อก็มองไม่เห็นนะ ชอบกินนะคะ แดงเลือกลูกแดงๆไป ลูกเขียวก็ลูกแก่ๆนะ พอสักพักเดี๋ยวมันก็จะ แดงเอง สงกรานต์ปีนี้คนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เพราะกลัวโควิดนะคะ ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว วิถีชีวิตเปลี่ยนไป มันเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันยังไม่สุก เอาแค่นี้ก่อน ได้แค่นี้ค่ะ